สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 23 เมษายน 2025 วันนี้ Fear and Greed Index 72 จากเมื่อวานนี้ 47 กับบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกเหมือนฤดูที่แตกต่าง แตกต่างยังไง 5 วันที่แล้ววันศุกร์มีข่าวว่าทำเนียบขาวเนี่ย confirm แล้ว ลุงทรัมป์กำลัง study กำลังหาวิธีไล่ลุงเจริญออก พอข่าวนั้นออกมาหุ้นร่วง วันจันทร์สหรัฐอเมริกา ลุงทรัมป์บอกว่า ประธานเฟดลุงเจริญเนี่ย เป็น major loser เป็นคนที่ทำงานล้มเหลว แกผิดหวังมาก ตลาดหุ้นก็ร่วงนะ แต่เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
Would like to see our changes early,
ลุงทรัมป์นะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์กับทำเนียบขาว
on time, as opposed to late.
ในการให้สัมภาษณ์เนี่ยนักข่าวถามว่า
Not.
ท่านครับ เห็นได้ข่าวว่าท่านกำลังหาวิธีไล่ประธานเฟดออก ลุงทรัมป์บอกว่า ผมไม่อยากพูดเรื่องนั้น ผมไม่มีเจตนาไล่เขาออกนะ แต่ผมมองว่าประธานเฟดเนี่ยทำงานช้าตัดสินใจช้า ช้าไม่ดีต่อเศรษฐกิจ แล้วตอนนี้เป็น perfect time ที่เฟดต้องลดดอก ลุงทรัมป์พูดปุ๊บ หุ้นพุ่งทันที ดาวโจนส์ปิดตลาดบวกมาพันกว่าจุด S&P บวกมา 129 จุด NASDAQ บวกมา 429 จุด ตลาดคริปโต นิ่ง ๆ อยู่ เห็นตลาดหุ้นพุ่ง ไม่รู้รออะไรพุ่งเขาด้วย คนที่เป็นไบโพล่าเห็นคนเล่นคริปโต ให้ความรู้สึกเหมือนตัวเองปกติ เพราะคริปโตหนักกว่านะครับ แถมเมื่อคืนนะครับ ประธาน SEC ป้ายแดงคุณพอลแอตกินส์ไปกล่าวสุนทรพจน์ที่ทำเนียบขาว ไฮไลท์การกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยป๋าพอบอกว่า สิ่งที่ผมจะให้ความสำคัญสูงสุด คือการวางรากฐานและกฎระเบียบที่มั่นคง ด้านสินทรัพย์ดิจิตอลพอพูดเสร็จ Bitcoin พุ่งทันทีนะ4 ปีที่แล้วเมษายนปี 2021 คุณแกรี่ เกนสเลอร์ การกล่าวสุนทรพจน์ไฮไลท์คุณแกรี่คือ ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อนำมาซึ่งความชัดเจนและความโปร่งใสของตลาดทุนในสหรัฐอเมริกา โปร่งใสจริงๆ โลกคริปโตไม่รู้กี่บริษัท ยื่นขอ Bitcoin ETF ยื่นจนกล้ามขึ้น แกรี่ไม่อนุมัติ BlackRock มาปุ๊บ แกรี่หาปากกาแทบไม่เจอรีบเซ็น อนุมัติทันทีนะครับ แถมอีกข่าวที่ทำให้ตลาดโล่งอก โดยเฉพาะตลาดแรงงานในสหรัฐอเมริกา คือข่าวป๋าอีลอน มัสก์ประกาศถอยตัวจากกระทรวง DOGE Department of Government Efficiency กระทรวงที่จะมาช่วยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มภาษีทุกบาททุกสตางค์คุ้มค่าเน็ต เดินเข้าไปหน่วยงานข้าราชการนั่งไขว่ห้างไล่ออกทันที นะล่าสุดมีข่าวว่าป๋า Elon จะหยุดทำงานแบบ full time กับกระทรวง DOGE เริ่มต้นพฤษภาคม แต่ป๋า Elon บอกงี้นะฮะแกบอกว่า ผมจะใช้เวลาแค่สัปดาห์ละวันหรือ2วันนะสัปดาห์หนึ่งทำงานแค่วันหรือ2วัน ตราบใดที่ประธานาธิบดี ยังต้องการให้ผมทำงานอยู่ จบ นะ สองเรื่องนี้เพื่อนๆเรื่องดราม่าลุงทรัมป์กับลุงเจริญดราม่าป๋า Elon หยุดเป็นที่ปรึกษาลุงทรัมป์เนี่ย คล้ายกับ เรื่องเก่าเล่าใหม่ คล้าย บ้านทรายทองภาค 7ไม่ต่างอะไรกับภาคแรก สมัยแรกเนี่ย ลุงทรัมป์บอกว่าผมในฐานะประธานาธิบดีผมมีสิทธิ์ demote ลดตำแหน่งหรือ fire ไล่ออกคุณเจริญ ตอนนั้นหุ้นร่วง ตอนนั้นสื่อข่าว CNN MSNBC Fox News เอานักวิเคราะห์นักวิชาการรองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทุกสถาบัน มาถกกันว่าประธานาธิบดีมีสิทธิ์ไล่ออกหรือเปล่าผลปรากฏไล่ออกไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญไล่ออกไม่ได้ ตอนนั้นลุงทรัมป์ออกมาพูดว่า ผมไม่คิดจะไล่เขาออก หุ้นก็พุ่ง สมัยแรกป๋า Elon ก็เป็นที่ปรึกษาลุงทรัมป์นะป๋า Elon ตอนนั้นเนี่ย ไปเป็นที่ปรึกษา innovation แล้วก็ในส่วนของ manufacture ตอนหลังเกิดอะไรขึ้น ลุงทรัมป์ออกคำสั่งให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยถอนตัวจากความตกลงปารีสเรื่องโลกร้อน ตอนนั้นหุ้นเทสลาระส่ำระสายนะสมัยนั้นเนี่ย ป๋า Elon คือสัญลักษณ์ของความเขียวขจี นักลงทุนเทสลาคนซื้อเทสลาเนี่ยมองว่า Elon ถ้าปรึกษาหรือถ้าเป็นที่ปรึกษาลุงทรัมป์เนี่ยแล้วถอนตัวจากข้อตกลงปารีสเรื่องโลกร้อนเนี่ย Elon ไม่ตรงปก ตอนหลังพอป๋า Elon ถอนตัวปุ๊บหุ้นเทสลาพุ่ง ถามว่าเป็นไปได้ไหม ความที่ป๋า Elon ถอนตัวทำงานแค่สัปดาห์ละวันสองวันเนี่ย อาจจะเป็นพอหุ้นเทสลาและหลังจากถอนตัวเนี่ย เทสลาจะกลับมาพุ่งหรือเปล่า คนที่เคยตามข่าวดราม่าสมัยแรกกับสมัยเนี้ยเปรียบเทียบกันแล้วคิดยังไงมองยังไง เรากำลังเข้าสู่ภาวะปกติหรือเปล่า คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม
He went up there and he
was coming back down
towards us and he goes, "Run, he's got a gun." And oh, our heart started to pound, and I said, "Oh, Mum, where's Mum?" And poor, poor Mum was stuck up there, but apparently our brave Mum, so blessed.
How close to him do you think you were?
Well, see, he was up there and we were past our drive.
See, there. Well, see, when your driveway,
So maybe 100 metres.
see, you don't think of all of that at the time.
Yeah. That time,
No, you just run for your safety.
no, run for your life.